ปลากระป๋องด้วยจ้า
ฝนตกฝนตก
โอ้ย
พากันเฮ็ดเวียกบ่ได้
หัว
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ็ดเวียกบ่ได้
แล้ว
<laughs> ต้องเรียนตากฝน
จะมาแม่นเจ้า
เดี๋ยวเวิร์กเข้าวันเฮดใส่พลใครเห็นสกอร์คุณว่าใครเห็นใส่พล
บึดบือบึดบือ
อย่าใครเอาไว้ ผ่านแล้ว
ตีตีจะได้คือไหน
ป้ากระป๋อง
โอ้ยยังโค้งเลย
ตัดปากเลยเด้อ รอรอเล่ๆก่อน ไอ้เขาจะว่า
อารวาสไปจะได้อารวาสโรคดินตากฝน
โอ้ยเย็นอร่อย
เดี๋ยว
เย็นเย็นเย็นอากาศเย็น
สันสารโรคดินตากฝนไปจะได้สัน
แล้ว
กูด
สันยกยอกตีจ้ะ
สันทังยกไอ้ก่อนยานเสือเปียก
ไหวซักได้อีก
ตอนนี้ ตกบ่ยานยานจะบ่ตก
บื
เดี๋ยวว่า
อ
ตอนนี้ยาวม่วง
ขี้รักไง
เฮ้ย เดี๋ยวว่าไอ้ก้อนเอาเสือมาจากเตะ
ผู้ผู้ไม่เสียทั้งในยังว่าบ่มีอีกนะ
เออหยอกกันนะ
เยอะ
ตะก้อนตะก้อนเจ็บที่ซักอยู่นี่เจ็บเจ็บ
ใจเย็นใจเย็น ก็บ้าเมื่อเพื่อนเมื่อไทยก่อน ขอบอกการนี้เขาเจ็บอยู่เขาจับปากดีเหรอ
โอ้ระบาดพุ่น
ตอนนี้อากาศก็ดี
เออ
คนก็อารมณ์ดี
เออ
ปากคนเด้
เออตอนนี้อยากแตะไปอีกูแท้
ตอนนี้เขายังสับปากอยู่บ้านแห้งนะตอนนี้เขียวออกแล้ว
ก็สันคือว่าคืดอย่างเมื่อเฮือนมาจากค่ะคือว่านั่งหันหลัง
ขึ้นแต่ว่าขึ้นตอนนี้นอนสบายแล้วเวียกแล้วเห็นแถวซ้อมมาท่านแล้ว
ตาบอกว่าเขาเร็ว คือมาเบาได้บาส
ไอ้เจ้าเฮ็ดกูเรียนนี้พาไป
ไปสิจะได้ บอกไปว่าเป็นน้ำน้องไหมค่ะ
ไม่ใครเว้ย
จะเกลียดกูเกลียดไปเลยสัตว์
ตอนนี้หาหมองเนาะบ่ได้บ่ได้หาผู้อูบ่ได้บ่ได้
ผู้อยู่ไสละวะ
กูดนี่แหละกูจะนี่แหละแก้ไม่เฮ็ด้ไม่
โอ คือว่าจะมาปลูกอยู่เฮือน
โอ้ยในใจบ่เมื่อดอกอูนี่
เป็นมวยไปหาได้ปะ
หันได้โอ้ยหันได้พูนอยู่นิ่มๆพุ่น ไผสิมาเปิดให้เจ้า
เขากับบีเขากับบินไป เออนั่น
เจ้ายังโทษพวกมันซื้อเขามาให้คันหิวเขา
ท่านเด็ดเลยเนี่ยคุณจะได้ ส่งเสือแพทย์จ้ะ ส่งเสือแพทย์ไอ้ก่อน
เสือข่อยแห้งอยู่บ่เด้
โอ้ก็ได้ว่ะ ห่วยไล่เน่า หัว ตู้ขาย
ลูกดินตากฝนแล้วก็พากันหิวข้าว
อะไรแกน้องไห้
จักสารจักว่าบืดบือว่ากูทายหลายบืดบือสิกูนะ
แล้วผมว่า
ก้อย ก้อย
อันไหนก็ว่าร้อนเด้ออีเสียงเด้อ
จะมาดีเด้อก็สัตว์ป่า
ขอญาถ้าบ่ได้ไปตีห้าสิมือ
เนี่ย
เอาน้องแม่น้องไห้
บักลาไม่
น้องน้องหน้า